กล้องมันดูดิ
เป็นเกียรตินะครับก็ถ้ามันเป็นประโยชน์เนาะก็ลุยกันได้เต็มที่เลย Wonder Smile ของเราเนาะ
อะไรคะพี่เมย์ว่าไงคะ
อยากรู้ว่าพี่โดมมีกี่ตัวนะไอ้สีขาวเนี่ยหรือมีตัวเดียว
สีขาวมีตัวเดียวเลยจ้ะ ซื้อมาตัวเดียวใส่วันแรกเป็นข่าวเลยเลิกใส่เลย
ตัวนั้นเลยอ่ะตัวนั้นแล้วตัวเดียวด้วยอ่ะทุกคน
ดู
ใส่แล้ว
จับทำไมอย่าจับ
เอาให้ได้เยอะๆเอาให้ได้เยอะๆจะได้เอาเงินมาช่วยแบบคนที่เขาต้องการเนาะ
ใช่ค่ะ
ไหมจ๊ะ
รีบใส่ถุงซิปล็อกไหมคะเดี๋ยวกลิ่นหายก่อน ไม่ใช่นะ
โอ้โห
โอ้โห น่ากลัวมาก เออ
เขาบอกให้มึงกับกูหารกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอารถเข้า
อ่ะตะกร้าตะกร้ายาสีฟันมาแล้ว
มาแล้ว Wonder Smile จ้ะ
ขอโปรหน่อยจ้า
ครับโปรดีๆนะครับวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งเลยอ่ะเฮ้ยปกติเก้าร้อยแปดสิบนะฮะเทศกาลเจนนี่เหลือสี่สี่สี่แต่เจอคูปองเข้าไปเหลือสี่หนึ่งสี่เท่าที่ทราบไม่รู้คูปองตอนนี้อาจจะยังไม่นิ่งนะสวิงไปสวิงมาแต่ไม่รู้ละสี่ร้อยต้นๆอ่ะจัดมาได้เลยโอ้ยนี่แปรงอยู่ตรงนี้กลิ่นโชยหอมกลิ่นยาสีฟันหอมมาก
สี่หนึ่งสี่หรอคะ
แล้วคุณใช้แบบแค่เหมือนหัวไม้ขีดอ่ะ
ได้สองหลอด
สองหลอด
ตอนนี้คูปอง TikTok คือสามเจ็ดเจ็ดแล้วค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดหารสองเพราะคุณหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะคุณคิดดูหลอดร้อยกว่าบาทนะครับและอันนี้เนี่ยคือมันเป็นสมุนไพรล้วนๆนะครับแล้วเป็นสูตรนี้ขายดีมากอันนี้คือขายปังมากจ้างผมจ้างน้องเมทัลด้วยตอนนั้นเป็นพรีเซนเตอร์และอีกหลายท่านเลยเขาขายมาหลายปีแล้วนะจะสิบปีแล้ว
พี่มดดำพี่หนูแม่
พี่หนูแม่พี่มดดำอะไรก็เป็นหมดรัศมีแขด้วยนะครับ แต่งเพลิน
เอาเพื่อผู้ชายเนาะ
เอาเพื่อผู้ชายเดี๋ยวนะถือเมื่อยมาเนี่ยไม่เมื่อย
ปกติหนึ่งแถมหนึ่งเก้าร้อยแปดสิบนะคะยาสีฟันวันเดอร์สมายวันนี้เหลือสี่ร้อยสี่สิบสี่เจอคูปองเข้าไปรู้สึกว่าตอนนี้คือได้ถูกมาก
มากครับ
สามเจ็ดเจ็ดถูกมาก
สามเจ็ดเจ็ดแล้วด้วยอ่ะหารมาก็ร้อยนิดๆเอง
โอ้โหเจ็ดหมื่นคนดูค่ะตอนนี้สามเจ็ดเจ็ดตอนนี้ฟันเหลืองใครมีน้ำลายบูดขจัดคราบชากาแฟสมุนไพรสิบสองชนิดเขาบอกว่าต้องมีมันเหมือนเป็นยาสีฟันสามัญประจำบ้าน
ถูกต้องครับสมุนไพร
ตัวนี้ได้รางวัลเหรียญทองมาจากเกาหลีด้วยค่ะ
เย้
ได้รางวัลเหรียญทองจากเกาหลี
ใช่ครับ
ไต้หวันไต้หวันไต้หวัน
ไต้หวันไต้หวันเพราะว่าตอนแรกอะตอนที่เราบินไปเอาอะเราไปแวะเกาหลีเพื่อบินไปไต้หวันอีกที
แวะช้อปปิ้งแป๊บหนึ่ง
พี่โดมอยู่นานๆนะคะ
อยู่จ้าอยู่น้องๆก็ได้ชิลมากรอบที่แล้วชวนผมเต้นนะเป็นมีมไปเลย
เดี๋ยวต้องโดนอีกค่ะ
โดนอีก
เธออันนี้คือหนึ่งหลอดใช้ได้สี่เดือนแล้วได้ไปสองหลอดเท่ากับแปดเดือนแปดเดือนสี่ร้อยสี่สิบกว่าบาทตกเดือนละห้าสิบบาท
ดูชาร์ตสีฟันเขาดิหลังจากที่ใช้
อะไร
เขามีระยะหมดเลยว่าจากฟันคุณถ้าเกิดสีมันเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยมันไล่มาจนเป็นอย่างนี้ได้
อืมยาสีฟันบูมตกเดือนละห้าสิบบาท
หรอ
ถูกนะถูกนะกดกันเยอะๆจ้ะกดกันเยอะๆ
รู้สึกว่าหนูแบบปราสาทมากเลยค่ะพี่โดม
ใช่ไหมครับโอ้ยฟันขาวมันสวยเลย
นี่มีฟองติดอยู่อีกก่อนเนาะทางนู้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
น้องน้อง
บูมคาง
น้องเลิฟ
โอ้
อันนี้ทำสีผมใหม่อะนะเนี่ย
ยาสีฟัน ทำทุกวันที่มีลูกค้า
ยอมลูกค้า
ลูกค้า
นะคะอ่ะอันนี้
อุ้ยนมผมนมผม
มันขาว
ขาวจริง ไม่ของเขาดีครับอันนี้เขาอุปพิสูจน์มาแล้วในตลาดอ่ะโอ้ยร่วมเกือบจะสิบปีแล้วอ่ะคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกแล้ววันนี้มาจัด
เกินมากกว่าสามล้านหลอด
มากกว่าสามล้านหลอดไปแล้วนั่นนะ
คือแค่เห็นเนี่ยตอนนี้คนก็กดกันรัวเลยค่ะ
ได้รางวัลนวัตกรรมด้วยค่ะ
โอ้โห
ใช่จากไต้หวันเนาะ
ไทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่ของเรามีรสชาติทันสมัย
อ่าใครที่แบบว่าฟันยังเหลืองหรือว่าพวกคราบน้ำลายบูดชากาแฟแล้วมันยังเหม็นอ่ะ อย่างเช่นมึงอ่ะควรใช้
ไม่เหม็นนี่แปรงแล้วหอม
ใช่เนี่ยพอแปรงแล้วดีขึ้นเลยพี่โดมชอบมากนะคะ รีบกดรีบจิ้มโปรวันนี้ เก้าร้อยแปดสิบ เหลือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ จ้า
ใช้ง่ายไม่ยากเลยบางคนแบบอุ้ยสมุนไพรอ่ะโอ้ยแบบรสชาติไม่ชอบ อันนี้เขา modern ครับเขาเป็นทันสมัยเขาปรับแล้วรสมันจะเป็นร่วมสมัยแล้วไม่ได้แบบสมุนไพรจ๋าอย่างนั้นนะ
บูมใช้ทุกวันไหมเห็นไหมตอนเนี้ย
แล้วเหมือนด้วยนะ
บูมคือแปรงข้างเดียวไง มันก็เลยขาวอยู่ข้างเดียวเลยถ้าไม่แปรงก็จะเหลืองเหมือนข้างนู้นอ๋อเวลาซดน้ำชามึงซดด้านขวาไง มันก็ยังมีคราบอยู่มึงก็ต้องแปรงอีก เอออารีบจิ้มนะคะสองนาทีสองนาที
อ่ะรีบจิ้มกันมาหน่อยนะ สองนาทีเดี๋ยวหมดแล้วเด้อโปรนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สามร้อยกว่าบาทเองรวมคูปองอ่ะนะ ไม่งั้นจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะบูมใช้ทุกวันเลย
วันเลยครับน่ารักที่สุดฝาก
ยังอยู่นะคะยังมีในอยู่อยู่ตรงนี้นะคะ
ยังอยู่นะไอเรื่องประมูลนี้อยากให้มัน
ประมง
ประมง
ประมงทำไมผมต้องติดคำนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ไม่มีใครโกรธนะครับ ทีมมองตาเขียวแล้วเนี่ย
อุ้ยตอนนี้ขึ้นหลักแสนอีกแล้วยาสีฟัน
โอ้
ยาสีฟันแตกเลยอ่ะ
ไม่พูดเลย
อ่ะทุกคนจากใครอยากได้แจกสีฟันนะคะบูมบอกก่อนว่าบูมเนี่ยแปรงไปรู้สึกปากสะอาดปากสดใส เหมือน
รู้สึกยังไง
มึงเหมือนแบบว่าเหมือนสมุนไพรอยู่ในป่า เหมือนกูเป็นนางกินรีตอนเนี้ย
อยู่ป่าหิมพานต์อย่างเงี้ยเหรอ
นายพรานจะจับกินรีอ้าวนายพรานจะจับกินรี
อ่ะเร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้ายนะได้สองหลอดนะจ๊ะ
ว้าย
ฟันเหลืองใดๆนะจ๊ะ กด Wonder Smile ไปเลยเป็นแบรนด์ดังมากนะ ตอนนี้ก็ขายมากี่ล้านหลอดนะจ๊ะ
มากกว่าสามล้านหลอด
มากกว่า สาม ล้านหลอด หนึ่งในนั้นไม่มีบูม
มี
บูมมีเมื่อกี้
เขานางกินรีบินอยู่ในป่า
เออ
หิมพานต์แล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ตะกร้าดีนายก็ยังมีอยู่ด้วยเหรอ
ยังมีค่ะ
โอ้น่ารักที่สุดเลย
กดได้หมดเลยกดได้หมดเลย
แล้วก็อดอด้วย
ใช่ดอลจะชอบดอลบูมชอบอดอลนะพี่โดมเอาอดอลมาให้บูมแล้วบูมก็ใช้ดอล
อีตัวอดอเนี่ยก็คือใช้น้อยๆ ก็สะอาดแล้วเหมือนกันยาสีฟันก็ใช้น้อยก็สะอาด
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยหนึ่งหลอดได้สี่เดือน
ค่ะ
นะคะ ส่วนอันนี้ก็กินแค่วันละสองเม็ด
อ่านคอมเมนต์
อืม
เมทัลมากล่อยเลย
ไม่ไม่มี
ไม่กล่
ค่ะไม่มีไม่มีใครเม้นแบบ
อย
ไม่มีใครเม้นแบบนั้น
นั้น
ครับผม
เอาหมดเวลา
หมดแล้ว
เดี๋ยวเรามา
ขอบคุณมากๆ
สรุปยอดกันดีกว่า
ฝากนะครับ ฝากด้วยโดยเฉพาะดีนายอินโนออยเนาะตั้งใจทำกันอย่างมากเลย แล้วการที่จะเอางานวิจัยของสวทชออกมาไม่ได้ง่าย ๆเลยครับนะครับ หน่วยงานรัฐก็ทราบกัน เพราะฉะนั้นเป็นปีๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันครับหลัง สี่ พฤศจิกายน
จะเต้นจะเต้น TikTok ไหมถ้าเต้นยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับพี่โดมถ้าจะรบกวน
ค่ะถ่ายกันเนาะดีค่ะ
ถ้าพี่
พอเต้น
ใส่อีกรอบเนาะ
พี่โดมไปใส่ให้หน่อยนะอยากเล่น
ได้
TikTok ด้วยกับเพลงกับชุดนั้น
ใส่ให้
อ่าระหว่างพี่โดมไปเต้น TikTok นะ ฉันขอทำความตกลงกับพวกแกก่อน
เออ
ฉันกับบูมจอง มึงเอาเลยปะ
เอา
เอาไหมเงินเดือนเดือนนี้โครงการคนละครึ่งไง
มือ
อะไร
กูอยากจำนองหมาที่บ้าน ที่ไหนรับจำนองหมา
ใครจะรับว่าหมามึงอะแต่งตัวเยอะจะตายวัน
บูมอยากจะใครรับจำนองจำนำหมาบอกได้เลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเอาหมาที่บ้านไปจำนองก่อน
พี่โดมให้กู
โอ้ยเราให้บูมเห็นไหมล่ะมึงเขารักกู พี่โดมให้กู
ให้ทุกคน
เอาให้ทุกคนเหรอ เสียใจพี่โดมให้บูมนะครับ
ๆเดี๋ยวรวมยอดมาแล้วมาแล้ว
เตือนให้หนู
เล่น TikTok กันดีกว่า
เดี๋ยว
อะโดมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเลย
เดี๋ยวในระหว่างเต้น TikTok นะ ทุกคนยังกดสำหรับดีนายแล้วก็ยาสีฟันรวมถึงเจลล้างหน้าได้อีกแป๊บนึง
คุณน้อยเป็นอะไรคุณน้อย
รอบที่แล้วเพลงอะไร
ไม่มีอะไรใส่นะคุณน้อย
พี่โดม
นี่เพลงอะไรนะ
พี่โดมเต้นทำไทยได้เลยเหรอคะ
อ๋อรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วทำทายไปแล้วพี่ก็บอกว่าจะเอาเพลงอะไรดี
ได้หมดเลยเราเรานวัตกรรมจากสมุนไพรไทยเราจะต้องเป็นแบบ
ไทยๆเหรอ
ไทยๆแบบ
เอ้ย
ยกล้อหน่อยไหม
ว้ายว้ายโอ้ยอยากเป็นล้อโว้ยอยากเป็นล้อโว้ยอยากให้พี่โดมยกโว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงแมนมากเลยเดี๋ยวให้พี่โดมยกกู
อะไรนะคะอะไรนะคะ
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
อันนี้หาเพลงอันนี้พี่หนุ่มแล้วกันเดี๋ยว
เอา
เฮ้ยวันนั้นเพื่อนผมมาด้วยอ่ะ
ใช่อะ
อ่าพี่เจมส์บ้างครับมันน่าจะแหล่งใต้กันระเบิดเลยป่ะใช่ไหม
เฮ้ยจริงเหรอพี่เจมส์เพื่อนพี่เจมส์
เอาเพลงเดิมเหรอ
พี่เจมส์ยังสัก
เอาเพลงเจนนี่ดีกว่า
เอาเพลงเจนนี่ดีกว่า
เลิคุยทั้งอำเภอเนี่ย
หนูไม่ชอบนักร้องเลยค่ะ
ใช่
ทำไมน้องเราก็เป็นไงครับ
น้องไม่นักร้อง
เราก็เป็นน้องสาว
หน้าไม่ตรง
เขาอยากได้กางเกงพี่กับ
กำลังร้องเพราะออกฮะ
มามา
เดี๋ยวนะค่ายเขาชื่ออะไรนะตอนนั้น
ได้หมดถ้าสดชื่น
ฮัลโหลฮัลโหลพ่อ เออ วัวมีเท่าไหร่นะขายให้หมดเลย ไปไปกู้ทกสมาเพิ่มหน่อย
ว่ามี
โทรไปให้พ่อขายวัวที่บ้านละเจอแน่กางเกงตัวนี้
ไม่ถือที่
อ่า
เอาฟิลเตอร์ออกก่อน
โทรไปบอกให้พ่อขายวัวแล้วค่ะ
มีเอ้ย มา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 
มาเราจะเต้นกันสามคนนะคะ
จริงเรา
เพลงอะไรนะจ๊ะเนี่ย
สะโพกขนาดนี้
นี่
เออพี่โดมเต้นท่าไหนคนดูหมดเลยค่ะวันนี้
เออ
ขอแค่พวกเราอย่าไปเผลอบังก็พอ
เออใช่
อ่ะผมฝากกล้องผมถ่ายด้วยได้ไหมได้ไหมครับ แค่เราอย่าไปเผลอบังก็พอเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จ๋า
บังบูม
ฟังดู
โอเคพร้อม
เอาเต้นด้วยดิเต้นด้วยเต้นด้วยกัน
ขอบคุณนะ
ได้ไหมอีกสักเทคไหม
ได้แล้ว
อ๋อ
มันมีกิมมิกอยู่ในนั้น
โอเคค่ะ
แล้ว
มองอะไรอ่ะ
ดีเลยดีเลย
ขอบคุณพี่โดมนะคะ
ขอบคุณมากๆจ้า
เดี๋ยวเราต้องถ่ายก่อน
ถ่ายด้วยกัน
ไม่ถ่ายกาง
ถ่ายกางเกง
อ๋อพี่คนเดียวเลยวันนี้
เดียวเลยพี่โดมพี่โดมคนเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวหนูโพสใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่ง
มันน่าเป็น
มึงกลัวเราต้องประกบเธอเพราะมัน
ประกบ
moment นี้
บูมลูก
เร็ว
ใครส่งให้ด้วยใครถ่ายรูปไปด้วย
เขาบอกว่าลูมบูมลูกกอดไม่ปล่อยเลย
เอาเลยค่ะ
ๆมึง moment นี้ไม่บ่อยเพราะพอ moment เราก็
เทศกาลเจนนี่นะคะ
มึงเราต้อง feel ก้มหน้า
เออ
หนึ่งสอง
นี่แหละ
เดี๋ยว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
น้องบูมขึ้นแล้วน้องบูมขึ้น ช่วยด้วย ขอบคุณคนดูในไลฟ์ทุกคนด้วยนะครับ
โอเค
รอบสองแล้ว
ปิดประมงพรุ่งนี้เที่ยงเนาะ
ขอบคุณมากจ้ะเจนนี่
วันนี้พี่โดมขายได้ไปทั้งหมดน่าจะประมาณหกแสนบาท
เจอกันนะจ๊ะเจนนี่
ขอบคุณ
ครับเจอกันนะครับมาก่อนทีนึง
อุ๊ย
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่
มาเลยค่ะ
โอเคขอบคุณ
สู้ๆนะหนูสู้ๆนะ
ยินดีเลย
ครับ
อุ๊ยแหม
ขนาดนี้
เดี๋ยววันนี้พี่ดันกับพี่แพตตี้มาถึงแล้วนะ
ทางบ้านสองทางบ้านสองตัว
ทางบ้านสองตัวแล้วก็เดี๋ยวเจอเลยใช่ไหมบู
ค่ะ ใช่ค่ะ
เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ได้ไหมยังไม่เปิดเสียงสวัสดีค่ะ แม่เดี๋ยวมาอีก
ประมงหรือเปล่าประมงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเจอพี่แดนกับพี่แพตตี้นะทุกคน พี่จ๋า อันนี้ขายอะไรจ๊ะ
อันนี้จะเป็นตัวเซรั่มลิเซ่ค่ะ ก็คือตัวนี้น้องจะช่วยในเรื่องของการแต่งหน้า